สวัสดีครับไทแทนครับ
อ่าวันนี้มาร่วมเดินพรมเป็นยังไงบ้างคะ
โหก็ดีใจครับผมก็เรียกว่าอะไรไม่ได้มาไม่ใช่เป็น occasion ที่ได้มาบ่อยๆครับแล้วผมก็ชอบที่นี่มากๆอยู่แล้ว รู้สึกว่าเออบรรยากาศอะไรมันดีจริง ๆ อาจจะไกลบ้านผมนิดนึงเลยไม่ค่อยได้มาแต่ดีใจทุกครั้งที่ได้มางานที่นี่ครับก็อ่าได้เจอเพื่อนๆในวงการได้เจอศิลปินที่เราแบบชื่นชอบนี่ก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากครับ
อ่าแต่จริงๆก็คือเป็นแบบว่างานนี้ก็คือรวมศิลปินเยอะมาก
ใช
เรามาเชียร์ใครอ่า
่ เชียร์ผมพูดคนเดียวไม่ได้ผมแบบมีศิลปินหลายเบอร์มากแล้วยิ่ง T-Pop ตอนนี้เราแบบโตขึ้นมากก็มีศิลปินหลากหลายแนวมากขึ้นเรื่อยๆครับก็แต่ถ้าส่วนตัวผมผมจะชอบพวกแบบ สายแบบ อาร์ แอนด์ บี อาร์ แอนด์ บี หน่อยจะชอบแบบอ่ากาวชานี่ชอบทำไทยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่าอ่าฮะเวลาแบบว่ามางานแบบนี้มันแบบมัน inspire อะไรเราบ้างไหมคะ
โหแน่นอนครับแค่ตั้งแต่เอ่อลงบันไดเลื่อนมาเจอแฟนๆได้เห็นป้ายว่า อ่าทีอ่า โทตี้ Awards นะครับก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันแบบ inspire เราก็อยากวันหนึ่งเราก็แบบอยากจะเก่งขึ้น อยากจะแบบอ่ะเรายังไม่เคยโชว์ที่นี่เนาะก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้ดูโชว์ไทแทนที่งานนี้ครับ
อ่า แต่ว่าล่าสุดผลงานเราที่ปล่อยออกมา
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้าง
ครับก็เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ชื่อว่า After the Rain นะครับก็เพลงนี้ตั้งใจทำเป็นเหมือนว่าฟ้าหลังฝน เพราะตอนฝนดาวตกเราก็ฝนตกหนักละทั้งตกทั้งดาวทั้งฝนเลย
อ่าใช่
ก็รู้สึกว่าเอออยากทำเพลง positive บ้างครับ เพราะว่าอยากมีเพลงที่เหมือนว่าตื่นมาฟังตอนเช้า ไม่ใช่แค่สำหรับผมสำหรับพี่ๆก็ฟังได้นะตอนเช้าหวังว่าฟังแล้วจะแบบรู้สึกดีขึ้น
อ่า
ไม่ว่าอาจจะแบบเครียดเรื่องงานอยู่หวังว่าฟังเพลงนี้แล้วจะยิ้มออกอยากให้อ่าเป็นเพลงนี้ทำหน้าที่ในการเหมือนว่ามองแง่ดีในชีวิตอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เรียกว่าเป็นแบบว่าในมุมที่สดใส
ใช่ก็ส่วนใหญ่ผมโดนแซวว่าผม sad boy ผมแบบซึมอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเนี่ย ผมพยายามทำเพลงสดใสมา แบบหวังว่าทุกคนจะเห็นมุมสดใสของผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนปล่อยเป็นไงคะฟ้าฝน
ฟ้าฝนเหรอก็ยังออกมามีงานก็เหมือนจะลงเม็ดทุกเหมือนเดิมแต่ว่า
เหมือนเดิมทุกที
ก็ตรงกับเพลงเลยครับ เพราะว่าฝนตกนะ ฝนมันก็ไม่ได้ตกตลอดไปยังไงพรุ่งนี้ก็จะสว่างกว่าเดิมครับผม
อ่าเอ๊ะแต่นอกจากนี้เห็นเรามีเดี๋ยวเรามีเอ่องานที่แบบว่ารวมแฟนคลับด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็แน่นอนคือเพลง After the Rain เนี่ยเป็นซิงเกิลที่ สาม ของ First Mini Album Yobo You Only Born Once นะครับ ก็รอบนี้เราทำขายเป็นอัลบั้มจริง ๆเป็นแบบ
อ่า
เป็น physical อ่ะ แล้วเป็นครั้งแรกเลยผมก็ดีใจมาก ๆ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องแบบมี First Mini Album แล้วมันต้องตามมาด้วย First Fan Sign หรือเปล่า
อ่า
ก็คุยมีคุยกับทางผู้ใหญ่ทางค่ายแล้วดีใจมากที่อ่ามันกำลังจะเกิดขึ้นเร็ว ๆ นี้ครับ ก็ใครที่ pre-order เอ่ออัลบั้มนะครับ First Mini Album ของผมก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับมา fansign ของผมนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ที่ เอส เอฟ Cinema ครับผมหวังว่าจะได้เจอกันนะ
ค่ะ เตรียมอะไรไว้บ้างเป็น first ด้วย
เตรียมอะไรไว้เหรอ ว้าว เตรียมเหรอ เตรียม เรียกว่าอะไรอ่ะก็ผมก็ไม่ได้มีงานเรียกว่าอะไรครับไม่ได้มีงานรวมตัวแฟนคลับ เยอะขนาดนั้นเท่าอาจจะไม่ได้เท่าเมื่อก่อนครับก็รู้สึกว่าคิดถึงแฟนคลับตลอดแล้วผมก็รู้สึกว่าพอเป็น first fan sign เนี่ยผมก็อยากจะมีอะไรสนุกสนุกเป็นที่น่าจดจำครับตอนนี้คิดออกแค่อย่างเดียวคือบอกแฟนคลับว่าเอ้ยแต่งตัวมาให้เราจำได้หน่อยสิแบบอยากรู้ว่าเขาจะแบบแต่งตัวแนวไหนกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แต่ปกติ fansign เนี่ยแฟนๆเขาต้องเตรียมมุกมาจีบเรานะ
โอ้แต่โอ้โหถ้าวันมาเดินงานปกติเขาก็เตรียมมุกมาแล้วนะ
ใช่
fansign นี่เขาจะเตรียมมาผมจะรับไหวไหมเนี่ย
นั่นไงเออเราเตรียมพร้อมที่จะรับมุกจีบจากแฟนๆยังไงดี
โอ้โหก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับเพราะว่าผมก็ ทันเดอร์ฝึกแบบนี้มาฝึกผมมาอ่าหลายปีแล้วนะผมก็จากผม stun stun ตอนแรกตอนนี้ก็บางทีก็ stun อยู่ดี <laughs> ตอนเจอ
อ่าเราเริ่มทันยังเริ่มทันยัง
อ่าทันครับแต่บางทีด้วยความเขินผมก็จะแกล้งแบบ ทำเป็นแบบไม่รู้ดีกว่าบางทีมันแบบโหเราแต่ลึกๆแล้วเรารู้ไงแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันมันเขินอ่ะไม่มันมันมัน react ไม่ถูกอ่ะมันแบบ เออมันอยากแก้มแดงต่อหน้าเขา
แต่เขาเก่งเนอะเขาก็เตรียมมาแบบโอ้บางคนนี่คือแบบเฮ้ยเออไม่ธรรมดา
อาย สุดยอดบางอันคือคิดได้ไงไม่รู้แต่ว่าตอนนี้คือแบบ รู้สึกว่าเหมือนเขาจะมีเหมือนว่าความแข่งขันกันเองด้วยนะเหมือนว่าแบบ
อ๋อจริงเหรอ อ่า
เฮ้ยเอ้ยฉันเตรียมมุกนี้มาอะไรอย่างงี้แล้วแบบเออรู้สึกว่าแบบโหเขาให้ effort เยอะ กับการเตรียมมุกมาผมรู้สึกว่าเออผมก็อยากรับฟังแล้วทุกครั้งที่เหมือนว่า แบบเนี่ยมันเป็นเหมือนว่าฟ้าหลังฝนของผมเหมือนกันนะเวลาแบบฟังมุกอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่า
มันก็แบบว่าฟูใจฟู
ใช่จากที่เราอาจจะเพิ่งโชว์เสร็จก็อาจจะ ร่างกายอาจจะแบบอ่ากำลังแบบเหนื่อยนิดนึงก็พอเจอคำแบบหวานๆคำตลกตลกสนุกสนุกจากทันเดอร์ก็รู้สึกว่าแบบมันฮีลใจเราเหมือนกันครับ
แต่เขาแอบจะอยากรอนี่คือทุกคนเนี่ยเวลาส่งมุกไปอยากรอดู react เรา
มันผม react แบบผมเป็นคนแบบเก็บสีหน้าไม่เป็นอะถ้าผมงงนี่ผมแบบงงจัดเลยอะเลยแบบ เออก็ ไม่รู้จะ react ยังไงจริงๆพี่มันแบบมันแบบ
ก็เดี๋ยวให้เวลาเตรียมตัวไงฝากบอกแฟนๆว่าเตรียมมุกกับเตรียมชุดกันมาแบบจัดเต็ม
<laughs> โอเค รอบนี้นะครับ เตรียมมุกมาให้เต็มที่ ผมจะไม่กลัว เพราะเป็น first fan sign ของผม ปากดีเหมือนกันนะเราเนี่ย <laughs> ก็เตรียมมุกมาได้เลย เตรียมมุกเตรียมชุดมาให้ผมจดจำได้ เดี๋ยวดูซิว่า ชุดหรือมุกไหนจะเป็นหน้าที่จดจำที่สุดครับ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ